บรรยากาศของโลกก็คืออากาศที่ห่อหุ้มโลกอยู่โดยรอบ โดยมีขอบเขตนับจากระดับน้ำทะเลขึ้นไปประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตร ที่บริเวณใกล้ระดับน้ำทะเลอากาศจะมีความหนาแน่นมาก และความหนาแน่นของอากาศจะลดลงเมื่อขึ้นสูงไปจากระดับน้ำทะเล บรรยากาศของโลกนั้นมีความจำเป็นอย่างมาก เนื่องจากมีทั้งเรื่องของการหายใจและการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิต รวมทั้งปรับอุณหภูมิบนพื้นผิวโลกให้เหมาะสมต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิต และให้สิ่งมีชีวิตนั้นสามารถที่จะ ดำรงชีวิตอาศัยอยู่ได้ นอกจากนี้ยังช่วยในการป้องกันอันตรายจากรังสีและอนุภาคต่างๆที่มาจากนอกโลก ซึ่งภายในชั้นบรรยากาศก็จะประกอบไปด้วยไนโตรเจน ปริมาณของไนโตรเจนภายในอากาศก็จะมีทั้งหมด เจ็ดสิบแปดจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ มีคุณสมบัติที่ไม่ทำปฏิกิริยาเคมีกับสารอื่น แต่เมื่ออะตอมเดี่ยวของมันแยกออกมาและรวมเข้าเป็นองค์ประกอบของเช่นสารไนเตรตก็จะมีบทบาทที่สำคัญต่อสิ่งมีชีวิต สอง ออกซิเจน ปริมาณของออกซิเจนในอากาศมีประมาณ ยี่สิบจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เป็นผลผลิตจากการสังเคราะห์แสงของพืช สาหร่ายหรือว่าแพลงก์ตอนและก็สิ่งมีชีวิต มีความว่องไวในการทำปฏิกิริยากับสารอื่นและช่วยให้เกิดการ ติดไฟ แต่ถ้าปริมาณของออกซิเจนในอากาศมีปริมาณสูงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โลกทั้งดวงก็จะลุกไหม้ติดไฟ ดังนั้นสิ่งมีชีวิตบนโลกจึงพัฒนาการให้สัตว์ ซึ่งใช้ออกซิเจนในการเผาผลาญ ธาตุอาหารและคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา สาม อาร์กอน ปริมาณของอาร์กอนภายในอากาศมีประมาณ ศูนย์จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ เป็นก๊าซเฉื่อยไม่ทำปฏิกิริยากับธาตุอื่น เกิดขึ้นจากการสลายตัวของซากต่างๆของธาตุโพแทสเซียมภายในโลก สี่ ก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งมีอยู่ในบรรยากาศเพียง ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับสิ่งมีชีวิต เนื่องจากก๊าซเรือนกระจก หรือว่าคาร์บอนไดออกไซด์นี้มีคุณสมบัติในการที่จะดูดกลืนรังสีอินฟราเรด ซึ่งแผ่ออกจากโลก ทำให้โลกนั้นเกิดความอบอุ่น อุณหภูมิของกลางวันและกลางคืนไม่ต่างกันจนเกินไป นอกจากนั้นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ยังเป็นแหล่งที่สำคัญของพืช ห้า ก็คือแก๊สและฝุ่นอื่น ซึ่งในชั้นบรรยากาศมีประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากการศึกษาของนักวิทยาศาสตร์สามารถที่จะแบ่งชั้นบรรยากาศออกเป็น ห้า ชั้นได้ดังนี้ หนึ่ง ก็คือชั้นโทรโพสเฟียร์ เป็นชั้นบรรยากาศที่อยู่สูงจากพื้นดินขึ้นไปประมาณ ศูนย์ถึงสิบ กิโลเมตร อุณหภูมิจะค่อยๆลดลงตามระดับความสูง และเป็นชั้นที่เกี่ยวข้องกับสภาพอากาศ มีปรากฏการณ์ที่สำคัญ เช่น ลม เมฆ พายุ หิมะ สอง ชั้นสตราโทสเฟียร์ เป็นชั้นที่มีเสถียรภาพมากที่สุด มีความสูงตั้งแต่ สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตร อุณหภูมิในระดับล่างของชั้นนี้จะคงที่จนถึงระดับความสูงที่ ยี่สิบ กิโลเมตร จากนั้นอุณหภูมิก็จะค่อยๆสูงขึ้น ชั้นนี้เป็นชั้นที่เครื่องบินโดยสารจะทำการบินเนื่องจากไม่มีความแปรปรวนของสภาพอากาศ บรรยากาศมีก๊าซโอโซนอยู่มาก ซึ่งจะช่วยสกัดรังสีอัลตราไวโอเลตหรือว่า ยู วี จากดวงอาทิตย์ไม่ให้ถึงพื้นโลกมากเกินไป สาม ชั้นมีโซสเฟียร์ เป็นชั้นบรรยากาศที่อยู่สูงจากพื้นดินในช่วง ห้าสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตร อุณหภูมิจะมีการลดลงตามระดับความสูง สี่ ชั้นโทรโมสเฟียร์ มีความสูงตั้งแต่ แปดสิบถึงหกร้อย กิโลเมตร อุณหภูมิจะสูงขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงแรก และอัตราก็จะสูงขึ้น อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด องศา มีอากาศเบาบางมาก และมีแก๊สต่างๆ ซึ่งอยู่ในลักษณะที่เป็นอนุภาคประจุไฟฟ้าเรียกว่าไอออน สามารถสะท้อนคลื่นวิทยุบางชนิดได้ หรืออาจจะเรียกบรรยากาศในชั้นนี้ว่าไอโอโนสเฟียร์ ชั้นที่ ห้า ชั้นเอ็กโซสเฟียร์ ความสูงตั้งแต่ หกร้อย กิโลเมตรจากผิวโลกขึ้นไป บรรยากาศชั้นนี้เจือจางจนไม่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชั้นบรรยากาศ องค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นแก๊สไฮโดรเจนและฮีเลียม ไม่มีรอยต่อที่ชัดเจนระหว่างบรรยากาศกับอวกาศ มีอุณหภูมิประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบหก องศาเซลเซียส ถึงแม้อุณหภูมิจะสูง แต่ก็ไม่ได้ร้อนจนเกินไป